กำลังอัดไฟล์รถยนต์ของ Toyota Altis เครื่อง สองพัน นะครับ เป็น สาม แซด อาร์ Engine สาม แซด อาร์ เกียร์ Transmission เค หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้สามารถ remap ได้นะครับ อัดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ Piece off นะครับ Engine off โอเค นะครับเรามาสตาร์ทเครื่องกันนะครับ on หลังจากที่สตาร์ทจากการอัดไฟล์ไปแล้วเครื่องก็จะเร่งเองแบบนี้นะครับ